มื้อนี้สิมาเฮ็ดมันบดให้พ่อกับลูกแม่จ้า มันฝรั่งหัวใหญ่ๆล่ะ เฮาก็สิมาหั่นแล้วก็ไปต้ม อันนี้กินกับไส้กรอก ไส้กรอกก็สิเอาไปอบเนาะจ้า อันนี้ก็ไว้เฮ็ดน้ำเกรวี่จ้ะนี่ แล้วก็สิมีหอมเอาไปผัดใส่เนย แล้วก็มีถั่วเม็ดถั่วลันเตาหั่นบ่จ้ะ เป็นผักเคียงเนาะ แล้วก็ Yorkshire pudding ซื้อสำเร็จมาจ้ะ นั่นล่ะพี่น้องที่เว้าให้ฟังว่า Yorkshire pudding น่ะรสชาติสิคล้ายๆอันปาท่องโก๋บ้านเฮาแหมจ้ะ นั่นล่ะจ้า เมนูของพ่อกับลูกเขา บ่ต้องใส่เกลือเด้อจ้า ต้มให้สุกแล้วก็มาบด ไส้กรอกกะใส่ถาดเอาเข้าอบจ้าบัดนี้ นี่หม้อต้มน้ำเกรวี่เนาะจ้า พอน้ำเริ่มอุ่นกะใส่ผงเกรวี่ลง กะๆเอาพี่น้องเอ้ย ค่อยๆเติมเอา พอมันเดือดแล้วเฮาจั่งสิฮู้ว่ามันแข็งน้อยแข็งหลายแหมจ้า ถ้ามันแข็งหลายเฮาก็เติมน้ำเอา ถ้ามันแข็งน้อยเฮาก็เติมผงเอา เวลาข้อยอบไก่หรือหมูน่ะข้อยชอบเอาน้ำไก่กับน้ำหมู น้ำที่อบน่ะ มาใส่มันจั่งแซ่บ มาผสมเข้าไปเฮ็ดให้เกรวี่เฮาแซ่บขึ้น แต่ข้อยสิเฮ็ดมันผัดอยู่ ผัดมันใส่อันเนยแหมจ้ะ นี่รอให้มันเดือดก่อนนี่ มันอาจสิข้นเกินไป ส่วนหม้อนั่นก็ต้มถั่วเขียว เป็นผักเคียงนะจ้ะ ใส่จาน เกรวี่เฮ็ดง่ายๆ ซื้อผงสำเร็จมาเฮ็ดเอาพี่น้อง กะว่ามันสุกเฮาก็ไปบดจ้ะมันเนี่ย บดแล้วก็ใส่เนย ใส่ครีม ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ข้นแล้วเนี่ยข้นดีแล้วบ่ต้องเติมผงแล้ว พอให้เดือดก็ใส่ได้จ้ะเวลาเราสิกินเราก็อุ่นร้อนๆเราจั่งไปราดเด้อจ้ะ เกรวี่มันเฮ็ดง่ายๆ แค่นี้ก็จบแล้วเนี่ย นั่นล่ะคันคิดว่ามันเข้มข้นเกินไปก็เติมน้ำเอา พอแล้วจ้ะ บัดนี้สิหั่นหอมไปผัดใส่เนยจ้ะ โทษทีเด้อจ้าเมื่อกี้นี่ข้อยเว้าว่ามันผัด บ่แม่นมันผัดจ้ะ หอมนี่ล่ะสิไปผัดใส่เนย เดี๋ยวหั่นหอมแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ก็หั่นได้ประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะใส่เนย นี่เนยมันเป็นแนวนี้เนาะ ใส่เนยเข้าไป แล้วก็ เดี๋ยวสิเกลือหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็น้ำมันหน่อยหนึ่ง แค่นี้ แล้วก็เฮาสิไปผัดจ้ะบัดนี้ มันบดนี่รินน้ำออกแล้วจ้ะ ใส่เนยบัดนี้เนยโตเก่านี่แหละ ใส่ประมาณนี้เนาะจ้ะแล้วแต่ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ใส่เนยไป อันนี้ครีมไหมจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งครีม ครีม มันสิมีแบบอัน ครีมบางครีมหนา double cream มักแบบเข้มข้นก็ใส่เข้าไปพี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวเกลือกับพริกไทยสิใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าข่อยมือข่อยถือกล้องข่อยก็สิบ่ได้ เฮ็ดให้เบิ่ง ก็สิทำการบดนี่แนวบด กดเข้าไป ก็ซิมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ซิมเบิ่งอยากเติมหยังก็เติมพี่น้องซิมเบิ่งเอา หอมหอมพี่น้องหอมผัดไหม เอาส่ำนี้ก็พอเด้อจ้ะบ่ต้องเฮ็ดใหม่ หอมชื่นใจ เพิ่มแครอทเข้ามาอีกหนึ่งอย่างเด้อจ้ะ ไส้กรอกเฮาก็งามคัก บัดทีนี้ก็สิเอา Yorkshire pudding เข้าอบ 3 นาทีจ้ะ ก็จัดจานได้เลย แล้วล่ะจ้า กำลังฮ้อนๆ อันนี้ไส้กรอก4ตอนเด้อจ้ะผัวข่อยเพิ่นบ่กินหลายดอก เดี๋ยวสิเอาน้ำเกรวี่มาราดเด้อจ้ะบัดนี้ ฉ่ำๆไปเลย จ้ะน่ากินบ่จ้า ให้เบิ่งจะๆอีกรอบหนึ่งจ้ะ
สวัสดีครับ Mm. Billy. Billy it's here. Mm. Mm. Get him.
Stop. What's that?
เลย